เปิดอายุที่แท้จริง ฟลุ๊ค หลังขับเก๋งเสียหลักพุ่งลงคลอง เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆ และเพื่อนๆ ต่างใจหายใจคว่ำและส่งกำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ หลังนักร้องหนุ่มคนดังวชิระ จันอ่อน หรือฟลุ๊ควชิระ เกิดอุบัติเหตุขับรถยนต์โตโยต้ายาริส ทะเบียนกนสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กำแพงเพชร เสียหลักตกลงคลองที่หมู่เจ็ดประชาสุขสันต์ จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะ ทำให้รถจมน้ำเสียหายเกือบทั้งคันโดยฟลุ๊ควชิระ นักร้องดังค่ายช่อฟ้าเรคคอร์ดได้เผยว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาไปแสดงคอนเสิร์ตรักบ้านเกิดที่วัดจันทาราม ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีเหล่าศิลปินในค่ายช่อฟ้าเรคคอร์ดจำนวนมากเดินทางไปแสดงเพื่อการกุศล นำเงินรายได้ถวายให้แก่ทางวัด พร้อมทั้งบันทึกถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเสร็จสิ้น เช้าวันรุ่งขึ้นจึงเดินทางเพื่อกลับบ้าน ขณะมาถึงที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำลงคูน้ำข้างถนน มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่มีแต่น้ำล้อมรอบแล้ว พยายามหาทางออก โดยเข้าใจว่าน่าจะหลุดมาจากบริเวณหน้าต่างของเก๋งรถ และล่าสุดนะคะ จากการตรวจสอบแล้วพบว่ารถเสียหายเกือบทั้งคันค่ะ แต่ฟลุ๊ควชิระบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยปัจจุบันฟลุ๊ควชิระอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ยังไงทางทีมงานก็ขอให้หนุ่มฟลุ๊คหายจากอาการบาดเจ็บเร็วๆนะคะ